ตำนานพญาหงส์ในความเชื่อคนไทย พญาหงส์เป็นสัตว์มงคลในตำนานไทยมีความเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสูงส่งและความสง่างามพญาหงส์จะอาศัยอยู่บนสวรรค์ในป่าหิมพานต์ซึ่งเป็นดินแดนลี้ลับเหนือธรรมชาติ ตามความเชื่อของชาวไทยหงส์ยังหมายถึงการมีโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองและการปกป้องคุ้มครอง